To take control of my whole body. Just a touch of your love, just a touch of your love.
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ คุณครูน้ำจะมาสอนหน่วย ฤดูหรรษานะคะ ฤดูหรรษามีเกี่ยวกับ ชื่อฤดูกาล ฤดูกาลประเทศไทยของเรานะคะนักเรียนประกอบไปด้วยสามฤดู มีหนึ่งฤดูร้อนสองฤดูฝน สามฤดูหนาวนะคะ ฤดูร้อนก็เป็นฤดูที่มีอากาศร้อนแสงแดดจ้า และมีช่วงเวลายาวนานที่สุดในสามฤดูเลยนะคะ ฤดูฝนสองฤดูฝนนะคะ เป็นฤดูที่มีฝนตกอากาศเย็นชุ่มฉ่ำทำให้ต้นไม้เจริญ เติบโตได้รวดเร็ว สามนะคะนักเรียนเป็นฤดูที่อากาศจะแห้งแล้งหนาวเย็น และมีแสงแดดอบอุ่นและการปฏิบัติตนให้ เหมาะสมกับฤดูกาลนะคะนักเรียน จะทำให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และอยู่ อย่างเป็นสุขได้นะคะนักเรียนไม่เจ็บป่วยและมีความสุขค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนลองไปศึกษาดูนะคะนักเรียนว่า ช่วงอากาศร้อนเป็นยังไงบ้างฤดูฝนเป็นไงบ้างฤดูหนาวเป็นไงบ้างนะคะนักเรียนฤดูร้อนให้นักเรียนกางร่มนะคะ ฤดูฝนนักเรียนก็ใส่เสื้อกันฝนฤดูหนาวนักเรียนก็ใส่เสื้อกันหนาวให้ตัวอบอุ่นเวลานอนก็ห่มผ้านะคะ นักเรียนคุณครูน้ำก็มีแค่นี้นะคะ แล้วนักเรียนก็ไปดูว่าอากาศมันเป็นยังไงบ้างในสามฤดู สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
With you in the middle.